เฮียช่วยลดให้ผมได้ไหมครับพอดีผมเพิ่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ
นี่อู่ Taxi นะน้อง จะมาให้ลดราคากันได้ยังไงลดราคาเป็นล้านๆค่าเช่าวันละ800เอง ถูกที่สุดแล้ว
ทั้งคิดค่าเช่าเกินราคาแล้วยิ่งเวลารถเสียนะคุณก็โบยความผิดให้กับคนเช่า ทั้งที่จริงๆแล้วรถคุณนั่นแหละที่มันไม่ดี
เฮ้ย พรุ่งนี้ผมเสียหายนะจะฟ้องร้องคุณ มาซื้อรถหรือเปล่าครับ เดี๋ยวพี่แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับผมดาวน้อยผ่อนสบายสบาย
ผมไม่มีเงินดาวน์หรอกครับเฮีย เฮียพอจะมี Taxi ให้เช่าไหมครับ
ก็พอมีนะวันละ800เองน้องถูกที่สุดแล้ว
วันละ800เลยเหรอครับเฮียเฮียช่วยลดให้ผมได้ไหมครับพอดีผมเพิ่งมาจากต่างจังหวัดนะครับไม่ค่อยมีเงินติดตัวเท่าไหร่
นี่อู่ Taxi นะน้อง จะมาให้ลดราคากันได้ยังไงลดราคาเป็นล้านๆค่าเช่าวันละ800เอง ถูกที่สุดแล้ว เช่าเลยไหมล่ะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเต็นท์นั้นน่ะเขาหยุดเป็นอาทิตย์แล้ว แถมราคาน่ะแพงกว่าของเฮียอีก
เอาละครับเฮีย งั้นผมตกลงเช่ากับเฮียก็ได้ครับ800ใช่ไหมครับ
800อ่ะคุ้มที่สุดแล้ว พรุ่งนี้มาทำสัญญาแล้วก็เอากุญแจรถไปขับได้เลย
โอเคครับขอบคุณครับเฮีย
อย่าลืมมาเช่าล่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับเฮีย
เออ ขับระวังระวังนะกรุงเทพน่ะรถมันเยอะไม่เหมือนต่างจังหวัดบ้านเรา ส่วนเรื่องค่าเช่าน่ะไม่ต้องห่วงขับเสร็จแล้วก็ค่อยมาให้เฮียก็ได้ สบายสบาย
จะขับระวังครับผมไปก่อนนะครับเฮีย
โชคดีโชคดี
ครับเฮีย
หาลูกค้าได้เยอะๆนะ
ได้ครับ ฮัลโหลครับเฮีย พอดีผมขับรถไปแล้วอยู่ๆมันก็ดับอะครับเฮียไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้อะครับเฮีย คือตอนนี้ผมอยู่แถวนวมินทร์นะครับ ครับสวัสดีครับเฮียขอบคุณนะครับ ผมเอากุญแจมาคืนครับเฮีย
นี่ยังจะมาคืนแต่กุญแจรถ แล้วไหนอะค่าเช่า
ผมไม่มีค่าเช่าหรอกครับเฮีย รถมันดันมันเสียอีกอะ
เฮ้ย เอ็งจะมาโทษรถเฮียไม่ได้นะเว้ย ขับรถไปเสียเองนั่นมันก็ไม่เกี่ยวเลยค่าเช่านะ
คือผมไม่ได้คิดที่จะโทษรถเฮียนะครับแต่ว่าผมขับตั้งแต่
ไม่มีตรงไม่มีแต่ทั้งนั้นน่ะ เฮียทำธุรกิจ ไม่ได้ทำเพื่อสังคม ที่ใครจะมารถเฮียขับฟรีๆอ่ะ
แต่ผมไม่มีสักบาทเลยนะครับเฮียเมื่อเช้าก็เติมแก๊สไป300อ่ะตอนนี้ยังไม่มีตังค์กินข้าวเลย
เฮียไม่สนหรอก เพราะเองอ่ะจะมีตังค์กินข้าวหรือไม่มีตังค์กินข้าว ยังไงอ่ะ ก็ต้องจ่ายค่าเช่ามา
แล้วผมจะหาค่าเช่าจากไหนอะครับเฮียเฮียพอมีอีกคันให้ผมออกไปหาเงินไหมอะครับ
ไม่มีหรอก ยังไงอ่ะเองต้องรับผิดชอบค่าซ่อมทั้งหมดมา
โห ผมต้องเสียค่าซ่อมอีกเหรอครับเฮีย แล้วผมจะหาจากไหน
เฮ้ย นี่ยังคิดจะไม่จ่ายใช่ป่าวะ
เปล่านะครับเฮีย
ได้ เตรียมมานอนรอในคุกได้เลย
เฮียเปล่าๆนะครับเฮียผมไม่ได้คิดที่จะเบี้ยวเฮียนะครับเฮีย เฮียสงสารผมเถอะผม
ไม่ต้องไปให้เขาหรอกค่ะคุณ คุณไม่ต้องไปเสียค่าอะไรให้เขาทั้งนั้นแหละค่ะ
คุณพูดแบบเนี้ยหมายความว่ายังไง นี่คิดจะไปแย่งลูกค้าผมไปอีกใช่ไหมเนี่ย
โทษนะครับคุณเป็นใครล่ะครับ
ฉันชื่อเมย์ค่ะ เป็นเจ้าของอู่รถ Taxi ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยค่ะ
อ้าว เมื่อวานเห็นเฮียบอกกับผมว่าอู่ของคุณหยุดไปต่างจังหวัดเป็นอาทิตย์อะ ทีแรกผมก็จะไปที่อู่ของคุณอยู่หรอกครับแต่เฮียเขาบอกกับผมว่าค่าเช่าที่อู่ของคุณน่ะแพงผมก็เลยตกลงมาเช่ากับเฮียเขาอะครับ
คุณนี่มันแย่มากเลยนะ ทั้งโกหกแต่งเรื่อง เพื่อที่จะหลอกให้คนอื่นอ่ะเขามาเช่ารถที่อู่ของคุณอ่ะ
เขาโกหกอะไร เขาเต็มใจที่จะมาเช่ารถผมเอง ผมไม่ได้ไปลากเขามาเช่าซะหน่อย
ฉันฟังมาเยอะละ เรื่องราววีรกรรมการหลอกลวงของคุณน่ะ หลายคนที่เขาเช่ารถของคุณไปขับอ่ะเขามาเล่าให้ฉันฟังหมดแล้วว่าเขาเจออะไรบ้าง ทั้งคิดค่าเช่าเกินราคา แล้วยิ่งเวลารถเสียนะ คุณก็โป้ยความผิดให้กับคนเช่า ทั้งที่จริงๆแล้วรถคุณนั่นแหละที่มันไม่ดี
เฮ้ย พรุ่งนี้ผมเสียหายนะ จะฟ้องร้องคุณ
เชิญเลยค่ะ ฉันก็จะไปเรียกผู้เสียหายที่โดนคุณหลอกลวงมาฟ้องคุณกลับเหมือนกัน เลิกเถอะค่ะ พฤติกรรมแย่ๆแบบนี้มันทำให้วงการอู่ Taxi เสื่อมเสีย
ขอบคุณมากๆนะครับคุณเมย์ถ้าวันนี้ผมไม่ได้คุณเมย์ผมคงแย่แน่ๆเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่เห็นว่าคุณยังไม่ได้กินข้าว แล้วก็มีเงินเหลือแค่200 บาทเหรอคะ
ครับคุณเมย์รู้ได้ยังไงอะครับ
พอดีฉันได้ยินนะคะ เอาอย่างนี้ดีไหมคะ เดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงข้าว แล้วคุณก็เอารถที่อู่ฉันไปขับก่อน
จะดีเหรอครับคุณเมย์ผมยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่าผมจะมีค่าเช่าคืนคุณเมย์หรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องค่าเช่าวันนี้ฉันไม่เก็บ แล้วถ้าคุณขับได้เท่าไหร่อ่ะ คุณก็เก็บไว้ แค่คุณวิ่งเสร็จก็เอารถมาคืนฉันก็พอ
ขอบคุณมากๆนะครับคุณเมย์ผมไม่คิดเลยว่าในความโชคร้ายจะมีความโชคดีอยู่
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าว แล้วก็ไปเอากุญแจที่ออฟฟิศฉันกัน
ได้ครับคุณเมย์